วันนี้พาพี่พาน้องเฮาจ้ามาเบิ่งน้องธิดาลาวเพิ่นฝึกสมาธิกำลังหัดดอยดอกไม้แต่เมื่อวานก็ห้อยได้แล้วล่ะพวงหนึ่งวันนี้เอามาฝึกสมาธิอีกค่ะ ดอกพุดค่ะเมื่อวานให้ยายพาเขาไปเก็บดอกพุดอยู่ในบ้านเกิงเพิ่นสิไปซื้อมาลัยนั่นล่ะเพิ่นมีเงิน40 บาทซื้อบ่ได้มาลัยเขา60 บาท <laughs> ยายเลยว่าให้ไปเก็บดอกพุดมาห้อยเอาป้ากันดอกยายสิพาไปเก็บมันนะมาหัดห้อยที่จริงแล้วมันเป็นกุศโลบายของยายอยากให้หลานฝึกสติค่ะให้เพิ่นฝึกสมาธิเพราะว่ามันอย่างว่ามันเป็นลิงคักหลาย
ยายคะสุดท้ายหนูทำแล้วสวยกว่าที่พี่ปัดซื้อมาอีกอะ
นะ ก็ใช่นะสิยายถึงบอกว่าไม่มีอะไรที่คนทำไม่ได้คนน่ะเก่งจะตายไปมีอะไรที่คนทำไม่ได้มั่งยายถึงบอกหนูหนูทำไม่ได้มาช่วยทำมาทำถ้าเราคิดอย่างนั้นนี่ไม่ได้คนอื่นยังทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้ยายถึงบอกหนูให้ทำไงแล้วเป็นยังไงบัดนี้ทำแล้ว
สวยกว่าของที่ซื้อมาอีกอะ
ภูมิใจไหมล่ะ
ภูมิใจสิคะแล้วก็ซ่อใหญ่ด้วย
นั่นแหละ ได้ช่อใหญ่ช่อนั้นน่ะถ้าขายรู้ไหมเท่าไหร่
เท่าไหร่
400-500เลยนะ
วะ
มาลัยกรใหญ่ขนาดนั้นน่ะช่วงเทศกาลวันแม่ด้วยไม่ใช่พวงละน้อยๆบาทนะอย่างต่ำๆก็300ละเอ้าพวงนั้นน่ะมันใหญ่มากสวยด้วย
นั้นวันพ่อหนูจะลองทำขายดู
โอ้ยทำเลยถ้ามีเวลาทำได้ทำเลยดอกไม้ก็มีถ้าอยากทำแล้วยายจะบอกคนให้สั่งถ้าทำพวงใหญ่ๆแบบนั้นน่ะหลายบาทถ้าเราทำพวงไม่ใหญ่มากทำพวงเท่ากับซื้อมานะมันก็จะราคานั้นแหละพวงเล็กๆแต่มันเข้ามือไม่ได้มาลัยกรอยู่แต่เอานิ้วก้อยสอดเอา
พอ
<laughs> ไม่ใช่เอาข้อมือสอดคนที่ได้รับก็ดีใจนะป้าดมันมีความเพียรมากอย่างยายเมื่อคืนเห็นไหมยายก็โอ้โหสุดยอดมีความเพียรมีความตั้งใจอุตส่าห์ทำไหว้ตายายพ่อแม่มันภูมิใจกว่ากันเยอะไงกว่าที่เราไปซื้อว่ามันได้ไม่ได้มันก็ง่ายด้วยแต่
ยายคะที่จริงอ่ะหนูว่าจะซื้อแต่ว่าไม่ดีกว่ามันไม่ทำจากใจหนูก็เลยทำเอา
ใช่ พูดแล้วโอ้ยสิแม่นคักเนาะค่าลมเพิ่นคักค่ะจักเพิ่นสิค่าลมเอาหยังดอกเพิ่นเว้าจั่งซี้มีแนวหวังอยู่เด้นางอันนี้แล้วเว้าหยังแล้วสิมีแนวแฝงตลอด
หนูก็ได้
<laughs> ก็เจ้าก็ถือให้แล้วเรื่องหมูกระทะนี่ล่ะมักหลายยายว่ามันบ่ดีบ่อยากให้กินแนวแบบนั้นคือมันเศษอาหารดำๆที่มันติดน่ะควันไฟด้วยมันจะอันตรายต่อระบบร่างกายของเราวันข้างหน้า
จะเป็นมะเร็งเหรอ
กินได้แต่อย่าให้บ่อยยายไม่อยากให้กินบ่อยๆมันไม่ดีแม่ก็เพิ่งพากินยังไม่นานเพราะว่าฉะนั้นแล้วจึงห่างๆบ้าง ว่าซั่นคุณหมอเพิ่นสิเตือนเดะบ่ให้เฮากินอาหารปิ้งย่างที่มีไหม้มื้อนั้นเจ้าของก็ย่างหมูซะไหม้อบหมู ยังมีการว่าบ่ได้ดำดอกยายมันไหม้แน่พะนะว่า แต่ว่าไหม้แมงไหม้อันครึ่งตอนพู้นแต่ละชิ้น <laughs> เอ้ยมื้อเช้ากินข้าวกับหยังก่อ
กินกับยำปลากระป๋องค่ะ
แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บ
คือว่าเผ็ดยายคือหั่นบักพริกลงแล้วบ่ให้กินตอนบักพริกคือไปกินตอนบักพริกซะบ่
หนูหลงจ้ำจ้ำข้าวเดียวจ้ำลงมานี่มาพริกมาติดบ่ได้แนมอันนี้กับพวกเผ็ดเลยบัด
โอ้ยเนาะชั่วหลายเนาะธิดาเนาะ
อืม
ยายว่าอยู่มันคือบ่เผ็ดบักพริกก็เอาบักพริกหั่นเป็นชิ้นใส่ว่าซั่นไผมักเผ็ดก็ยังกินไผบ่มักก็อย่ากินว่า
<laughs>
โอ้ยคนแนวใดดอก มีการว่าอยากกินข้าวกับปลากระป๋องแต่7 โมงพู้นมื้อนี้ให้หนูขอกินก่อนหมู่ซะว่าซั่นหนูอยากกินข้าวพะนะว่า <laughs> คิดว่าสิตุ้ยอยู่เดะนี่กำลังสิตุ้ยแล้วแก้ม กินข้าวดีอยู่นี่ตุ้ยเต้ๆนี่ก็สิบ่เป็นตาเบิ่งแล้วทั้งตุ้ยทั้งเต้นี่ <laughs> แม่นบ่
ไปศัลยกรรมความสูงไงคะ
โอ้แพงนะแพงมากๆเลย เขาไปต่อกระดูกนี่แพงมากไม่ใช่ว่าเรื่องไม่แพง
ถึงร้านไหมคะ
อุ้ยถุงแล้วเนาะเฮ็ดหลายเที่ยก็หลายพู้นแหล้วอันตรายนำลูก
ไม่ทำดีกว่า
อันไหนที่มันอันตราย พวกนั้นน่ะมันเสี่ยงมาก ก็ไปต่อกระดูกเนาะให้มันสูง
ที่จริงก็เว้าซื่อๆดอกบ่กล้าทำดอกขนาดจะทำเสริมหูดังก็ยังบ่กล้าเลย
โอ้ยสาดคนรู้จักเจ็บแพงคิงปานนี้จ้างซะมันก็บ่นั่นดอกเฮ็ดเป็นหยังแหน่มันย้านแต่มันตาย
เอาดินน้ำมันมาปั้นเอาเลยอะเป็นหูดัง
แต่มื้อคืนนี่ก็เป็นหยังก็นอนละเมออยู่เดะมื้อคืนนี่
จะมือว่ายังไงคะ
โอ้ยตายๆๆโอ้ยตายๆๆๆ <laughs> เฮ็ดหยังแล้วยังสิย้านตายกันเด้อว่าติ <laughs> ธิดาเอ้ยนอนละเมอดีดีแต่ละคืนจักเว้าอิหยังบัดนี้สิตั้งโทรศัพท์อัดเสียงไว้อยู่ดอกเฮ็ดเป็นคลิปไปถ่ายมันฟังยามมื้อเช้าเดี๋ยวมันสิหาว่าบ่เชื่ออีก <laughs> สิว่ายายเว้าเอา
หรือว่าดังไม่ยาย
ก็เว้าได้ยินแหล้วเนาะก็ถ้าคันบ่หลับก็ได้ยินหมดเรือนแหล้ว
ว่าครูได้ยินไหมคะ
บ่แหล้วพ่อครูอยู่คนละหม้องกับเราเนาะคันพี่ปาดบ่หลับพี่ปาดก็ได้ยินพี่มังกรก็ได้ยินโลดแหล้วมื้อนั้นพี่มังกรยังว่ายายมันเว้าอิหยัง
อืม
<laughs> เอาๆๆบัดทีนี้หอบฝันมาข้ามโขงก็ดูตั้งท่าดีๆเอาให้จบเพลงเด้อฟังลิงน้อยร้องเพลงให้ฟังจ้าเทิงห้อยมาลัยเทิงสิให้ร้องเพลงม่วนๆ
เด็กสาวบ้านนอก ถ่อเรือชีวิตออกจากนา บ่ฮู้ว่าลมแห่งโชคชะตา สิพัดสิพาไปจั่งใด น้อ จากนาลาถิ่นก้มกราบลงดินกราบลาแม่พ่อ หยิบดินใส่หัวแล้วก้าวต่อ ผ่านตม.โบกมืออาลัย ยากเย็นแสนเข็ญชีวิตลำเค็ญคนพเนจร สู่กรุงเทพมหานคร เวทีสู้อยู่กลางเมืองไทย สาวลาวตัวน้อยตะพาตะพอยจากบ้านมาไกล หวังแค่เงินสักก้อนกลับไป ให้คนทางบ้านอยู่ดีกินดี อยู่ในความฝัน มีบ้านงามๆหนึ่งหลัง รถจักรหนึ่งคันเติมหวัง ให้แม่พ่อเพิ่นพอได้ขี่ เหนื่อยยากบ่ท้อเพื่อวันรอต้องทำให้ดี มีแอบร้องไห้เมื่อเจ้านายด่าซ้ำย่ำยี แต่ยังเป็นลูกจ้างที่ดีเพื่อรอฝันคืนเมื่อบ้านเฮา สาวลาวคนนี้จะสู้ภักดีเพื่อคนข้างหลัง ลำบากส่ำใด ก็ตามสร้างทุกสิ่งที่หวังต้องบ่สูญเปล่า หากคือฝันไว้บ่โดนคงได้คืนเมื่อบ้านเฮา บอกกับใจสู้เด้อสาวลาวให้สมหอบเอา ฝันข้ามโขงมา
สุดสวดเพราะมากเลย ม่วนม่วนเพลงนี่ม่วน ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ในเด้อจ้าในช่องภูศรีวิไลหรือว่าช่องยายอรุณตาสมหวังนี่แหละจ้าช่องน้องธิดาลาวศรีวิไลด้วย อ่ะ บอกพ่อพ่อแม่แม่
ถ้าใครอยากได้พวงมาลัยไปเป็นวันแม่อ่ะ
วันพ่อวันพ่อวันพ่อสั่งจองล่วงหน้าเหรอ
พัดมาแล้ว วันพ่อนะคะ สั่งจองล่วงหน้าได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะแสะซ่องตู้ซ่องฟิตผ้านะคะ ยังโปะเลยวันนี้
<laughs> เข้าบ่ได้เด้อลูก คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะธิดาลา
สวัสดีค่ะ
ว